สวัสดีครับผมสุเมธนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ระยองนะครับ วันนี้นะครับรถเข้าใหม่นะครับ L5018SP นะครับรถขนาด50แรง4สูบนะครับ รถขนาดกลางนะครับขนาดกลางแต่ว่าก็ไม่ได้เล็กนะก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์แหละใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับใช้งานได้หลากหลายนะครับ จากงานนางานไร่ก็ได้นะครับน้ำหนักตัวเขาไม่เยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ยอดนิยมแหละนะครับ นิยมใช้กันมาตั้งแต่รุ่น 45 47 50 นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับครอบคลุมในหลายๆงานเนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวผมพาดูสภาพภายนอกก่อนนะครับคันนี้นะครับรถปี 67 นะครับเลขไมล์อยู่500ชั่วโมงนะครับก็รถจะเดิมๆทั้งคันเลยนะครับสวยๆนะครับนี่ดูนะครับสีสันนะครับยังเงาๆอยู่เลย สีเดิมของเขานะครับ เนี่ยดูไฟหน้านะครับ ไฟตาใสๆเลย รถสวยเดิมทั้งคันนะครับรถไล่นะครับ เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ใบดันเลยนะครับนี่ปากใบดันเนี่ย คานด้านล่างสีไม่ค่อยถลอกเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการรถสภาพใหม่ๆนะครับ นี่ยางหน้ายางหลังนะครับเต็มนะครับกระทะล้อก็สีเดิมๆนะครับหัวน็อตนะครับเนี่ยมาร์กนะครับตามจุดต่างๆนะครับก็อยู่ครบนะครับ เนี่ยคานด้านล่างดูนะครับ ยังไม่ค่อยถลอกเลยเนี่ย หัวน็อตอะไรเงี้ยก็สวยนะครับ คานหน้านะครับยังไม่เคยแกะนะครับตั้งแต่ซีล้อหน้านะครับลูกหมากคันส่งอะไรพวกนี้ยังไม่เคยแกะ เครื่องอะไรเดิมหมดนะครับสติกเกอร์นะครับของเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ เบาะเดิมนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาเดิมนะครับสีสันก็ยังไม่ค่อยถลอกนะเนี่ยพวกไอ้แผ่นตรงนี้นะครับ สวยเลยคันนี้ รถสภาพใหม่ นี่กระทะล้อหลังนะครับดูหัวน็อตนะครับ ใสๆนะครับสติกเกอร์ ไอ้สติกเกอร์กระดาษนะครับที่ติดกระทะล้อนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับ ด้านท้ายนะครับไฟเลี้ยวไม่มีแตกนะครับเดิมๆท้ายสีเดิมๆนะครับ มาครบทุกจุดนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับ จากโรงงานมายังไงก็อย่างนั้นเลย อันนี้ด้านท้ายนะครับ ซื้อมือสองนะครับซื้อแบบนี้เอาไปก็ ใช้งานแบบสบายใจนะครับมันไม่ต้องแบบไปแบบ จุกจิกนู่นนี่นั่นนะครับเหมือนรถเก่า เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เจ็บตอนซื้อนะครับแต่ว่ามันจบกว่านะครับไปซื้อรถเก่ามันก็ต้องเผื่อซ่อมเผื่ออะไรอีกเนาะ ซ่อมไม่นี่ก็ โดน ฟันค่าซ่อมไปหัวแบะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดแบบไปตามใจช่างมันก็ อ่ะเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์ต่อ นะครับเครื่องยนต์นะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับ เสียงเครื่องปกตินะครับ รถไม่เคยแกะเลยนะ ปั๊มน้ำนะครับโซเลนอยด์นะครับ หัวฉีดอะไรพวกนี้เดิมหมดนะครับ เดิมๆนะครับสวยแห้งนะครับดูนี่โดยรวมนะครับ พลาสติกหม้อกรองอากาศพลาสติกครอบหม้อน้ำอะไรพวกนี้อยู่ครบหมดสติ๊กเกอร์นะครับ mark โอ้อยู่ครบเลย สวยนะครับดูธงถาดนะครับยังดูเรียบร้อยอยู่เลย ถือว่ารถสวยนะครับเดิมๆ เครื่องดี แห้งๆ อ๋อเดี๋ยว นี่นะครับ ไม่มีไอ โอ้ยรถยังใหม่อยู่นะครับไม่มีอะไรหรอก ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูจุดสัมผัสก่อนนะครับบูชพวงมาลัยนะครับก็แน่นดีนะครับ คันเกียร์นะครับก็แน่นนะครับจุดสัมผัสถือว่าดีเลยแหละนะครับ ไม่ได้หลวมล็อกแรกรถมันใหม่นะครับรถมันใหม่ น้ำหนักคลัตช์อะไรพวกนี้ดีเลยนะครับ500 ชั่วโมงนะครับ520 ชั่วโมงนะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับก็ขึ้นลงปกตินะครับน้ำหนักพวงมาลัยนะครับเบาๆ รถมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับรถมันใหม่นะครับ พื้นฐานรถดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมก็ลองเฉยๆนะครับก็ลอง ฟังเสียงเครื่องลองเกียร์ลองวิ่งอะไรดูเฉยๆนะครับ อันนี้เกียร์2อันนี้เกียร์3นะครับ3กระต่าย4นะครับ โอเคนะครับอันนี้เกียร์เดินหน้านะเดี๋ยวถอยหลัง อันนี้1นะครับ2 3นะครับ เกียร์4นะครับโอเคก็ เกียร์ปกตินะครับ ไม่หอน ก็ รถดีแหละรถดีแหละรถใหม่ใหม่อยู่นะครับ บูชสลักก็แน่นนะครับ ไอ้บูชเนี่ยสลักตัวทีแน่นนะครับสลักคานก็แน่นนะครับรถสภาพใหม่ๆเลยนะครับ อ่ะคันนี้นะครับ L5018 SP นะครับผม ตัวรถปี 67 นะครับเลขไมล์อยู่ 500 ชั่วโมงนะครับรถแท้ไมล์แท้นะครับ อุปกรณ์ใบด้านหน้านะครับแล้วก็ผันพวนช้างนะครับราคาเปิดอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับ 549,000 บาทแล้วเดี๋ยวทางร้านจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนกองนะครับทุกกองเลยนะครับกองเครื่องกองโซล่ากองไฮดรอลิกอะไรพวกนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับกองอากาศอะไรพวกนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับน้ำมันไฮดรอลิกผมไม่ได้เปลี่ยนนะแต่ว่าเช็คให้เติมให้น้ำมันคานหน้าก็เหมือนกันนะครับเช็คให้เติมให้นะครับ สนใจโทรมานะครับเบอร์โทร 0994945351 นะครับหรือแอดไลน์ ID ของผมนะครับ 0994945351 นะครับ ราคานี้ก็ถ้าไม่ไกลผมส่งให้ฟรีนะครับถ้าไกลๆก็อาจจะมีค่าขนส่งเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับยังไงก็โทรมาคุยกันได้นะครับ ถ้าไม่สะดวกมาดูนะครับ รถคันนี้สภาพเดิมๆทั้งคันไม่เคยแกะเลยนะครับถ้าไม่สะดวกมาดูก็แอดไลน์ผมนะครับแล้วก็วิดีโอคอลมาดูรถนะครับ หนึ่งคือจะได้ไม่ต้องเสี่ยงนะครับกับมิจฉาชีพนะครับแล้วก็2นะครับ ไม่ต้องเดินทางมาเองนะครับก็เดี๋ยวอยากจะดูรายละเอียดตรงไหนนะครับอยากจะให้ทดลองอะไรเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับอ่ะยังไงก็ฝาก FC ด้วยแล้วกันนะครับ